แบบฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกด ชุดที่ แปด ถออะงอถัง ถออะงอถัง ฝออะงอฝัง ฝออะงอฝัง ขออะนอขัน ขออะนอขัน ฉออะนอฉัน ฉออะนอฉัน หออะนอหัน หออะนอหัน ถออะกอถัก ถออะกอถัก ถออะกอผัก ถออะกอผัก ฟออะกอฝัก ฟออะกอฝัก ขออะดอขัด ขออะดอขัด หออะดอหัด หออะดอหัด ขออะบอขับ ขออะบอขับ ฉออางอฉาง ฉออางอฉาง ถออางอถาง ถออางอถาง หออางอหาง หออางอหาง สออานอสาร สออานอสาร ถออามอถาม ถออามอถาม สออามอสาม สออามอสาม หออามอหาม หออามอหาม ขออายอขาย ขออายอขาย สออายอสาย สออายอสาย เก่งมากครับ เก่งมากครับ